สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันมาพูดคุยในข้อคิดข้อธรรมเกี่ยวกับความสุขในปัจจุบันและก็ความสุขในวันหน้า รวมถึงประโยชน์สุขเกี่ยวกับตัวเราด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วย ว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์สุขทั้งในปัจจุบันและก็ประโยชน์สุขในวันหน้า ทำให้เราเองก็มีความสุขและผู้อื่นก็มีความสุขด้วย พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของประโยชน์สุขในปัจจุบันนี้นะครับ หรือความสุขในปัจจุบันที่เราควรจะทำก็จะประกอบไปด้วยธรรม4ประการที่เราเองจะต้องรู้หนึ่งก็คือให้มีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นลูกจ้าง อาจจะเป็นพนักงานหรืออาจจะทำธุรกิจของตัวเอง ก็ให้มีความขยันหมั่นเพียร คือเอาใจใส่ในการงานที่ทำ อันไหนที่ทำไม่ได้เราเองก็ศึกษาให้เข้าใจให้ทะลุปรุโปร่ง จนสามารถที่จะทำเองได้หรือสามารถที่จะบอกสอนแบ่งปันเพื่อนร่วมงานหรือแบ่งปันลูกน้องและสามารถแจกแจงในงานที่ทำได้อย่างละเอียด การที่เราเองมีความขยันหมั่นเพียรมีการสอดส่องหรือมีการเอาใจใส่ในงานที่ทำ จะทำให้การงานที่เราทำนั้นมันไม่มีปัญหาและก็จะมีความสุขอยู่กับการทำงานด้วยอันนี้คือประโยชน์สุขในข้อแรก ส่วนประโยชน์สุขในข้อที่สองก็คือเมื่อทำมาหากินโดยชอบธรรมมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ให้รู้จักการเก็บรักษาทรัพย์คือรู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ที่เราอุตส่าห์ทำมาหากินอย่างเหน็ดเหนื่อยด้วยการรักษาให้มันปลอดภัยจากน้ำท่วม ปลอดภัยจากไฟไหม้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายหรือให้ปลอดภัยจากญาติพี่น้องหรือลูกหลานที่คอยจ้องจะผลาญทรัพย์เราเพราะอย่าลืมว่าถ้าเรามีเงินมีทองจากการที่เราทำมาหากินญาติพี่น้องบางคนก็อาจจะจ้องที่จะอยากผลาญทรัพย์ของเราหรือแม้แต่คนใกล้ตัวลูกหลานของเราก็อยากที่จะผลาญทรัพย์เราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องรู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ดูแลทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินก็ตามหรือแม้แต่เงินทองทรัพย์สมบัติเหล่าอื่นที่มีอยู่อย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเราเองอยู่ในเพศฆราวาสเนี่ยเราสามารถที่จะมีทรัพย์สมบัติมีอาหารการกินหรือมีสัตว์เลี้ยงได้เต็มขนาดตามความสามารถที่เราจะหาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปกำหนัดอย่าไปหลงมัวเมาในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่การที่เราเองรู้จักเก็บรักษาทรัพย์สมบัติได้ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตนั้นมันก็ไม่เดือดร้อน และก็มีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน อันนี้คือประโยชน์สุขในข้อที่2ส่วนประโยชน์สุขในข้อที่3ก็คือให้รู้จักคบหามิตรที่ดี คือการคบหากัลยาณมิตร เพราะถ้าเราเองไปคบคนพาล คนพาลนั้นก็อาจจะพาเราไปทางที่เสื่อมได้ อย่างเช่นวันๆก็พาเราดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หรืออาจจะพาเราไปเที่ยวกลางคืน ไปเที่ยวตามตรอกตามซอยก็เป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ หรือบางท่านเองก็อาจจะชอบพาไปดูการละเล่นต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นทางเสื่อมทั้งสิ้น หรือบางท่านหนักกว่านั้น ชวนเราไปในทางเล่นการพนัน หรือชวนเราไปคบหามิตรชั่วที่หนักกว่านั้นอีก หรือเพื่อนบางคนก็เป็นคนเกียจคร้าน ก็นำพาให้เราเกียจคร้านด้วย เพราะฉะนั้นเงินทองที่เราได้มาหรือเรามีทรัพย์สมบัติ ก็อาจจะได้เพื่อนที่เป็นเพื่อนไม่ดีมาช่วยผลาญทรัพย์เราอีก เพราะฉะนั้นในการคบเพื่อนก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดี ถ้าเป็นคนพาลก็อย่าไปคบหาละเลิกเสีย ก็ควรจะคบหามิตรที่ดี มิตรที่ดีที่เราควรคบหาก็คือคนที่มีศรัทธา คนที่มีศีล คนที่มีจาคะ หรือคนที่มีปัญญา การคบหามิตรเหล่านี้ หรือเรามีมิตรเหล่านี้ ถ้าเรายังไม่มีศรัทธา เรายังไม่มีศีล เรายังไม่มีจาคะ ไม่มีปัญญา เราก็สามารถศึกษาเรียนรู้จากเพื่อนหรือจากมิตรเหล่านี้ได้ อันนี้เป็นมิตรที่ดี เป็นมิตรที่เราควรจะเข้าใกล้ เพราะอยู่ด้วยแล้วก็จะมีแต่ความสุขในปัจจุบัน ส่วนประโยชน์สุขในข้อที่4ก็คือการรู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ คือถ้าเราเองมีทรัพย์สมบัติน้อย มีเงินทองน้อย ก็อย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แต่ถ้าเราเองมีทรัพย์สมบัติมาก มีเงินเหลือมาก ก็อย่าไปฝืดเคืองนัก คืออย่าไปตระหนี่ ก็ให้ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะในปัจจุบันนี้ โดยมีหลักว่ารายได้จะต้องมากกว่ารายจ่าย คือรายจ่ายจะต้องน้อยกว่ารายรับที่หามาได้ เมื่อเงินเหลือเท่าไหร่ก็ให้ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะในปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ถ้าเรามีมากก็ใช้จ่ายให้สมดุล อย่าไปฝืดเคืองนัก แต่ถ้าเราเหลือน้อยก็อย่าไปฟุ่มเฟือย ก็ใช้จ่ายให้มันสมดุลในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ แบบนี้ก็จะทำให้การใช้ชีวิตนั้นมีความสุขในปัจจุบันได้ และก็จะไม่เดือดร้อนตัวเองด้วย ไม่เดือดร้อนผู้อื่นด้วยฉะนั้นเมื่อปัจจุบันนี้เราปฏิบัติ4ข้อคือมีความขยันหมั่นเพียร รู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ รู้จักการคบหาเพื่อนที่ดี และรู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ก็จะนำพาให้ได้ความสุขหรือได้ประโยชน์สุขในปัจจุบัน แต่เราเองในปัจจุบันนี้ก็ต้องทำประโยชน์ในภายภาคหน้า คือให้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันถัดๆไป จะต้องมีความสุขด้วยพระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของการทำประโยชน์สุขในวันหน้าหรือทำวันหน้าให้มีความสุขด้วยโดยการปฏิบัติณปัจจุบันก็คือเพิ่มไปอีก4ข้อข้อแรกก็คือด้วยการมีศรัทธา มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าถ้ามีศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหวก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จะได้ความเลื่อมใสในพระธรรมด้วยและก็จะนำพาให้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นญายะคือปฏิบัติที่จะนำพาให้หลุดพ้นเป็นการปฏิบัติชอบเป็นการปฏิบัติที่สมควรก็จะได้ความเลื่อมใสทั้งในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและก็ในพระสงฆ์ด้วยส่วนประโยชน์สุขในภายภาคหน้าข้อที่2ก็คือให้เป็นผู้ที่มีศีลอย่างน้อยก็เป็นผู้ที่มีศีล5คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการขโมยของจะอยู่ในบ้านอยู่ในป่าก็ตามอย่าไปขโมย ให้เป็นผู้ที่ไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลายไม่เป็นชู้ไม่นอกกายนอกใจสามีภรรยาไม่แย่งสามีภรรยาของใครไม่เป็นผู้ที่พูดเท็จหรือพูดโกหกและเว้นขาดจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทก็จะทำให้วันนี้ก็มีความสุขด้วยวันหน้าก็จะมีความสุขด้วยส่วนประโยชน์สุขในวันหน้าข้อที่3ก็คือให้มีจาคะ คือเป็นการรู้จักละความตระหนี่ให้ไปแล้วไม่คิดที่จะเอาคืนให้เพื่อจาคะให้เพื่อสละเต็มใจให้ไม่คิดแม้ว่าอยากจะได้บุญได้กุศลซึ่งการจาคะละความตระหนี่นอกจากการให้แล้วไม่หวังผลบุญการให้ที่ประกอบไปด้วยจาคะละความตระหนี่แบบนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ได้สติได้สมาธิได้ปัญญาในขณะนั้นคือเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาคือเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ตั้งมั่นปราศจากกามปราศจากอกุศลเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาได้นอกจากการจาคะละความตระหนี่ในเรื่องสิ่งของการคิดการพูดการกระทำที่ไม่ดีก็ควรจะจาคะสละออกไปด้วยก็จะเป็นประโยชน์สุขทั้งในปัจจุบันนี้ด้วยและก็ในวันหน้าด้วยส่วนประโยชน์สุขในวันหน้าข้อที่4ก็คือให้มีปัญญาคือมีปัญญาเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเห็นสัจจะความจริงอย่างเช่นในการใช้ชีวิตประจำวันก็ให้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นดังของที่ยืมเขามาซึ่งมันไม่ใช่ของเราจริงๆถ้ามีปัญญารู้เท่าทันแบบนี้การที่บริโภคโภคทรัพย์อยู่ก็จะไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมา ในสิ่งที่มีอยู่ในบ้านในรถในที่ดินหรือสิ่งของที่เราสั่งสมมาที่เราหาได้มาก็จะไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาจนถึงปัญญาที่รู้อริยสัจสี่ก็คือรู้ทุกเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และรู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คือรู้อริยมรรคมีองค์8นั่นเองก็จะเป็นปัญญาที่จะนำพาให้สิ้นอาสวะสิ้นกิเลสได้โดยลำดับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราควรทำทั้งประโยชน์สุขในปัจจุบันและก็ประโยชน์สุขในภายภาคหน้าก็คือให้มีศรัทธามีศีลมีจาคะและมีปัญญาด้วยในปัจจุบันนี้เป็นเหตุแห่งความสมปรารถนาทุกประการด้วย ถ้าเราปฏิบัติได้ทั้งประโยชน์สุขในปัจจุบันและประโยชน์สุขในวันหน้าวันนี้ก็มีความสุขเราเองก็มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขด้วยและก็ปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขในวันหน้าวันหน้าเราเองก็มีความสุขคนรอบตัวคนอื่นก็จะมีความสุขกับเราด้วยนี่คือการสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันเพื่อที่จะนำพาให้ได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญาหรือเป็นการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8ในทุกๆวันเพื่อที่จะก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานได้ในวันข้างหน้า ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในเรื่องของประโยชน์สุขในปัจจุบันและก็ประโยชน์สุขในวันหน้ากลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำอนุโมทนาสาธุครับ